คีย์ไวความคว่าความสุขเนี่ยที่พูดบ่อยๆเพราะคนเราลืมความสุขไขว่คว้าหาความสุขไขว่คว้าหาความสุขแล้วก็หาตัวแทนความสุขไม่ได้สุดท้ายมาพบว่าเงินคือแหล่งที่จะบรรลาความสุขได้ก็เลยมุ่งหาแต่เงินเพื่อเอาเงินนั้นมาซื้อความสุขสิ่งที่สำปัญที่สุดในชีวมนุษย์มันไม่ใช่เงินนะ พอเงินเป็นสิ่งสมมติสมมติเกินขึ้นมาเองเป็นการแลกเปลี่ยนที่สมมุติขึ้นมาเอง20สปีที่แล้วผมมีห้าบาทผมซื้อกุญแจไดชามหนึง่งถ้าตอนนี้ผมมีหบาทเหมือนกันเงินก็คือ5บาทไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยแต่ผมซื้ออะไรไม่ได้เลย5บาทได้ทอฟฟี่มาเม็ดสองเม็ดเองแค่นั้นเพราะนั้นเรากําลังถูกสอนให้หาในสิ่งที่ไม่มั่นคงเลยในชีวิตสิ่งที่มั่นคงในชีวิตที่สุดคืออะไรรู้ไหม ัจจัย4ใครก็ตามมีปัจจัยสี่นะี่คือมีความมั่นคงในชีวิตแหละขาดุนที่สุดแล้ว19ปีที่เรียนมาเนี่ยพึ่งอะไรตัวเองได้บ้างในร้อยคนนั้นที่พอใจกับงานที่ทำอไม่ถึงครึ่งแต่ต้องทนไปจนทั้ง5 0 6สิบพอเสร็จแล้วถึงวันนั้นก็ใกล้วันตายแลย้ว ชีวิตทั้งชีวิตเกิดมาอยู่กับการทนในสิ่งที่ไม่ชอบจริงๆคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าเนี่ยความจริงคนในก็ไม่อยากออกคนนอกก็ไม่อยากเข้าแต่เพิ่นว่าคนนอกเนี่ยเข้าไปเยอะเหตุผลเพราะว่าที่นั่นมีงานทํามีเงินจุประสงค์เข้าเข้าไปเพื่อหาเงินจนกระทั่งแน่นขึ้นเรื่อยๆไอ้คนที่เคยเป็นคนในก็รู้สึกถูกเบียดบงัง เบียดเสียดแย่ๆก็อยากจะออกเพราะมันแน่นเหลือเกินแต่ความจริงแล้วอยากจะบอกว่าคนนอกที่เขาเข้าไปข้างในคนย่อมมีจุดประสงค์ชัดเจนว่าเข้าไปเพื่ออะไรเข้าไปนานแค่ไหนทุกวันนี้เขาไม่เก็บเพราะเขาไม่ตั้งเขาตั้งใจไปหาเงินแล้วก็ใช้เงินที่นั่นมาทําให้เงินเขาหมดไปในแต่ละวันแต่ละเดือนโดยที่กลับบ้านก็ไม่มีเงินเหลืออย่างนี้เขาเรียกว่าเข้าไปไร้จุดมุ่งหมายหรือบางครั้งในครอบครัวก็พยายามจะผัด ขับไล่แสงสไปให้อยู่ที่สบายไม่ให้กลับมาหนักหนาแต่คําว่าสบายกับสุขมันคนละเรื่องกันนะสบายไม่แค่สุขนะบางคนนอนในห้องแอร์เย็นสบายแต่ทุกมีเรื่องเครียดมีเรื่องคิดมากมายถามคนมีตังค์ทุกคนน่ยถามว่ามีความสุขไหมเขาอยู่สบายแต่รู้สึกเขาจะต้องแอคทีฟตัวเองตลอดเวลาเพื่อจะเพิ่มเงินสุขจริงๆอาจจะไม่สบาย ชีวิตเกษตร,ร,รกรบางครั้งไม่สบายหรอกแต่สุขนะทำงานเหนื่อยหนกักอาบนา้ำท่ากินข้าวกินปลาพร้อคกับครอบครัวมีความสุขนี่คือเขาสุขแต่อาจจะไม่สบายเพราะนั้นสุขจึงมาก,ก่อนสบายเสมอเห็นไหมสุขสบายเพราะนั้นสุขเป็นที่ตั้งไม่ใช่เอาสบายเป็นที่ตั้งไม่ใช่สบายแล้วค่อยมีความสุขไม่ใช่แต่มันต้องมีความสุขก่อนฝึกอยู่กับธรรมชาติแล้วไม่ได้ไหมเความว่าเงินจะมีไม่ได้ เ,เงินมีบ้างไม่ต้องมีมากก็ได้คือไม่ต้องเอามาเป็นปัจจัยหลักในการมุ่งหาเงินคพเราเกิดมาเพื่อตายนะถ้าก่อใจเกิดมาเพื่อตายแต่ก่อนตายทําให้ดีที่สุดในชีวิตดีต่อตัวเองดีต่อครอบครัวดีต่อชุมชนและสังคมแล้วก็ตายถ้าคนที่ไม่ตายคือคนที่ยังไม่เกิดนี่ยองเมื่อเป้าหมายของการเกิดคือสักวันจะต้องแตกหนักต้องตายแต่นี้ก่อนจะตายก่อนจะตายเนี่ย จะทำให้ชีวิตมีคุณค่าที่สุดมีความสุขที่สุดเพราะคนเราไม่ได้เกิดมาเพื่อทุกข์นะเกิดมาเพื่อสร้างความสุขให้กับตัวเองครอบครัวชุมชนเอื้อเฟื่อเพื่อแผ่กัน